กอไก่
ตัวใจ
ขอไข่
เอาไข่
คอขวด
เอาขวด
ในเล้า
นี่เรา
ของเรา
เจ้า
หิวข้าว
เจ้า
กินข้าว
กินข้าว
อร่อยจัง
กิน กินจ้ำ
อร่อยจัง
กินจ้ำ
ตุ๊กแก
โตเตะ
ตุ๊กแก
โตเตะ
1
1
2
2
3
3
4
4
5
5 6 7
6 8
9
9 10 มา10ก็จะไปเรียกว่าสุดได้ไง 2 3 4 5 6
7 8 9 10
โอ้ยเก่ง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 กอไก่
ตัวไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด คอคน คอควาย
ไป
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเรา ถ้าพาเว้าแบบนี้ก็สิบ่เว้าพี่น้อง อันนั้นคืออะไร อันนี้คืออะไรนี่ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์สีเขียว สีแดง สีฟ้า สีชมพู มานาน้อยคนเก่ง พ่อจ๋า
สรุปแล้วนี่
แม่จ๋า
พากันมานอนในห้องบ่บัดนี้
มันร้อน
ดูสิเล่นดินน้ำมัน
พ่อจ๋า แม่จ๋า มานา เก่งจังเลย อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องคะยังไม่ได้ทำกับข้าวกินกันเลยนี่
ทำอะไรกิน
เดี๋ยวเขาต้องไปหาอะไรมาแกงกินอร่อยอร่อยไหมซื้อผักขี้เหล็กมาเมื่อวานยังไม่ได้แกง โอ้แกงผักขี้เหล็กจะมีคนดูถูกไหมนะ ว่าเมื่อก่อนไม่ได้กินนะแกงผักขี้เหล็ก
โอ้ของแซ่บบ้านเรานะ
เดี๋ยวนี้กินแล้วนะ
พ่อก็กินมาตั้งแต่เล็กจนโต
ข่อยบ่ได้ลืมกำพืชพี่น้องข่อยก็กินมาคือกันแต่น้อยจนใหญ่ แกงผักขี้เหล็กนะแกงหน่อไม้คือกันแกงกบออมกบคือกันไม่ได้ลืมกำพืชนะคะไม่เหมือนหมาบางตัวมันชอบลืมกำพืชตัวเอง ไปอยู่เนอร์เวย์กินมาม่า มานาน้อยกินข้าวกับไข่ อร่อยไหม ไข่ไก่ มานาน้อยกินกับไข่ไก่นะเมื่อเช้าเนี่ยนะ
แม่มีคอมเมนต์ FC ถามเราว่า
ว่า
เมื่อไหร่จะพาขึ้นไปเที่ยวหาปู่แหลมหน่อย
เมื่อมีเงินค่ะตอบไปเลย
อยากให้บอกให้ไปถ่ายบรรยากาศบ่อกุ้งแต่ว่าตอนนี้บรรยากาศบ่อกุ้งไม่เหมือนเดิมแล้ว
ขอบคุณค่ะ ถึงอยู่แหละปู่แหลมอ่ะ คิดถึงแกอยู่ ปู่กับย่าคิดถึงน้องมานาคิดถึงตลอด ใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่ความคิดถึงของเรามันก็มีอยู่ละพ่อกับแม่ไม่มีใครไปทิ้งได้หรอกพี่น้องเอ้ย มานาน้อยก็อยากไปหาปู่ เธอต้องเข้าใจนะคะว่าสภาพแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมือนเก่าทุกคน
มันเปลี่ยนไปแล้ว ล้วนมีหน้าที่
แตกแยกกันมีหน้าที่
ของใครของมัน
ไป หาทำมาหากินของใครของมัน นะคะ ก็สิไปอยู่แหละพี่น้องค่ะ
นี่ปูแล้ว
หักทุกคู่ทุกคนคือเก่าหั่นล่ะ
พาน้องมานาไปเล่นน้ำทะเลหน่อย
สาวมนน่ะถ้ามีคนหักก็หักถ้ามีคนชังก็แล้วแต่เขาเรื่องของเขา เราไม่ได้ทำอะไรเรารู้อยู่แก่ใจ ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเนาะ
ขอแต่เราสามคนไม่ทิ้งกันเนาะ ใช่ไหมแม่
แม่นแล้วทิ้งไม่ได้หรอก เราผูกพันกันมาแล้ว คำว่าหักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผ มันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หาอย่าลองบ่ได้ละ
ตามกาลเวลา
บ่ได้ลองโดนแล้วพี่น้อง บ่มีอีหยัง มาพังทลาย ความหักเฮาสองลงได้ แม่นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หักที่แลกด้วยแหกกดฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมนี่เด้ นี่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  นี่ไงมีคนนี้เข้ามายิ่งรักกว่าเดิม
ตืดตืดตืดอันนี้ดูอ่ะ
เนาะพี่น้อง
เป็น
พรุ่งนี้เริ่ม พรุ่งนี้ไปโรงเรียน พรุ่งนี้ไปโรงเรียน โอเคมีอยู่2คนในโรงเรียน พ่อแม่พี่น้องคะมีอยู่2คนอยู่กับคุณครู น้องมานา กอไก่อ่ะนับเลขพี่นับเลขให้ป้าลุงฟังก่อน นับเลขได้1 ถึง 10แต่ทุกคน
แม่พี่วันเอาข้าวเปียกมาให้พ่อยัง
เอามาแล้วซื้อนะคะ
เออเดี๋ยวเท่าไหร่
390 บาท
สอบเท่าไหร่พี่วันขาย
390
อ๋อ
บอกเอามาให้ได้เพิ่นบอกว่า ถ้าสิขายไก่ละบอกเด้อสิมีคนมาซื้อ ซื้อไปไว้ต้มเพิ่นบอก เออให้มันใหญ่จะหน่อยก่อน
คือบ่บอกนะถ้าเราจะของเงี้ยต้มกินกันหมดแล้วไงวะทัน
บ่ให้รุ่นนี้ใหญ่สักก่อนแล้วสิบอกให้เรามาเอาอยู่
เออแม่จะต้องไก่เก้าตัว
ให้ได้ค่าเขาขึ้นเพราะว่าเบิดค่าเขามานี่ห่วยหลายพันแล้วนะ
เออ เขาขายกันยังไงอ่ะตัวเท่าไหร่อ่ะทุกวันนี้อะ
โอ้ขายโลละ100แล้วเนาะชั่งกิโลละแล้ว
เราไม่ได้ทำให้ใช่ไหมเขาเอาไปสดๆอ๋อ
เอาไปเป็นตัวเลย ชั่งกิโลเลยถ้าขายตัวละ100แต่ไม่ขาย
เออถ้ามีคนซื้ออย่างนี้จะเลี้ยงไว้เยอะ
เนาะพี่น้อง ถ้าขายตัวละ100ผมขายเด็ดขาดต้องชั่งกิโลโลละ100
เออ ต้องตามมาตรฐาน
ตามมาตรฐานที่เขาซื้อ
ราคา
เพราะว่าเขาซื้อเขากินเขาก็ยังซื้อเท่าละ200-300 บาท
เออ
ตัวหนึ่งนะ
พูดง่ายๆเอาราคาตลาด
ใช่แต่มีพี่น้องบอกมาอยู่ทำเล้าไก่ให้มันเป็นสัดเป็นส่วนเล้าไก่ข่อยก็ซุ่มน้อยข่อยหะเด้
อ่านี่นะ
ทำมามันก็ขึ้นนอนอยู่หันข่อยก็ให้มัน
คอยยกไข่ไก่แล้วพี่น้อง
ข่อยยกให้ไก่แล้วเด้ซุ่มตัวนะฮะให้มันเป็นคอกไก่แล้ว
มีแต่ว่าคอยสิหาเนี่ยมาแอมให้มัน
ข่อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดพี่น้องบางคนว่าเลี้ยงไก่ไม่มีคอกไก่นั่นแหละคอกไก่ข่อยก็ซุ่มข่อยแล้วข่อยบ่ได้ลงไปนอนแล้ว
แม่
มันฮ้อนข่อยบ่ไปแล้วเลยยกตรงนั้นให้ไปเลยบัดยามมันผุแล้วเขาก็หาอย่างมามุงให้มันสิไปเฮ็ดใหม่เฮ็ดหยังว่ามันเปลืองเงินเฮ็ดคอกไก่ก็เบิดเงินได้
นอนได้อยู่ไอ้มันนอน
ข่อยเลี้ยงไก่เลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังพี่น้องข่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติแบบไม่ได้เป็นแบบต้องมานั่งพิถีพิถันกับมัน ปล่อยให้มันกินผักกินหญ้าไปตามท้องสนามเดินข่อยนี่มันก็เต็มที่แล้ว มันกว้างขวาง
โอ้ยไก่เลี้ยงปล่อยมันดีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องมีแต่ว่าคันมีคันมันแอมก็แอมเด้อพวกอนุบาล
ขนาดมันไข่มาเต็มห้างนี่ข่อยยังบ่เอาเลยข่อยเก็บมาไว้กินไปต้มให้มานาน้อยกินยามมื้อเช้ามันหลายหลายแล้วข่อยก็บ่อยากเลี้ยงหลายปานใดดอกข่อยอยากเลี้ยงแค่มื้อละ10กว่าโต20โตส่ำนี้ล่ะพอ
มันหลาย แม่น คันเฮาบ่ได้ต้มไข่มันไว้ที่พี่น้องเอ้ย50-60แล้ว
แม่น
มันแพร่ไว้พี่น้องเอ้ย
ถ้าชุดใดเฮาสิเอาชุดแรกมันข่อยสิเก็บมาต้มเบิดสิเอาแต่ชุดสอง
คันในไรก็อีกากินนำอีกเด้มันมีอีกามากินที่กันเลยพี่น้อง
สิปล่อยแบบนั้นพี่น้อง
ซุ่มตัวน้อยๆขึ้นไหมในบางที่อีกาบินปุ๊บลงมาแม่มันรักษาบ่ทันก็กินไข่น้อย
แม่ผมแต่ก็บ่เป็นหยังดอกอยู่นำกันโดนอยู่ดอกเฮาก็ได้
<laughs>
ถ้าเขาบอก ข้อยว่าถ้าข้อยบ่เฮ็ดคลิปนี่ พ่อแม่พี่น้องก็สิคิดฮอดข้อยคือเก่า ข้อยก็เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ตามประสาคน
ได้เฮ็ดมาแล้ว
ให้มาหน้าใหญ่จะหน่อยก่อน มาหน้าใหญ่แบบรู้เรื่องกว่านี้ก่อนพี่น้อง
เฮ็ดเพื่อแฟนคลับเฮา
ให้มาหน้าได้ประมาณสัก 5-6 ปี 7 ปีน่ะ ข้อยก็สิหาแนวเฮ็ดเป็นตุเป็นตะละ ตอนนี้ลูกยังน้อยอยู่ ยังอยู่ในความดูแลของแม่อยู่ ก็เราอยู่ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็ลูกใหญ่แล้วก็พ่อเพิ่นก็มีหมู่อยู่นำพ่อ แล้วก็อยู่กับพ่อ แล้วแม่ก็จะไปหาเฮ็ด
ไดโนเสาร์
ขายกบขายของ โอเคเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอก พาน้องมานาเล่นไดโนเสาร์ นี่เด้อ เห็นไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ๊ะเอ๋ พี่น้องเบิ่งคือกันบ่พี่น้อง เด้ คือกันบ่ เล่นดินน้ำมันพี่น้องเอ้ย แม่มันซื้อดินน้ำมันมาให้ ยิ่งโตยิ่งเหมือนพ่อนะพี่น้อง โอเคพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ